นอนไม่หลับทานอาหารเสริมได้ไหมคะ สวัสดีค่ะ Morly Journey นะคะ แพทย์ผู้มีประสบการณ์ด้านเวชศาสตร์ชะลอวัยค่ะ หลายคนนะคะทักมาถามหมอว่าเมลาโทนินรับประทานได้ไหมคำตอบคือสามารถรับประทานได้ค่ะ แต่ต้องเริ่มที่ขนาดน้อยๆ ก็คือ 1-3 มิลลิกรัมนะคะ เหตุผลเพราะว่าขนาดที่ไม่เกิน 3 มิลลิกรัมนะคะ เป็นขนาดที่ร่างกายเนี่ยสามารถผลิตออกมาได้ตามปกติค่ะ เมื่อเราอายุมากขึ้นเมลาโทนินเนี่ยมีโอกาสที่จะผลิตได้ลดลงนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะรับประทานสารเสริมอาหารหรือว่าวิตามินต่างๆ เข้าไปเนี่ยเราสามารถรับประทานได้แต่ไม่ควรที่จะเกิน 3 มิลลิกรัม เพราะว่าถ้าสมมติว่าเกิน 3 มิลลิกรัมปุ๊บมันก็จะเกินขนาดปกติที่เราอะรับได้ใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ยในปัจจุบันเนี่ยมีอาหารเสริมเนี่ยเมลาโทนินออกมาจำหน่ายมากมาย 5 มิลลิกรัม 10 มิลลิกรัม มีข้อเสียอยู่นะคะ ยกตัวอย่างเช่นคนไข้เนี่ยรับประทานเมลาโทนินที่ 10 มิลลิกรัมเพราะหวังผลในเรื่องการนอน แต่ปรากฏว่านอนไปแล้วว่าหลับไม่สนิทเพราะอะไร อันนี้สำคัญมากเพราะว่าเมลาโทนินโดสที่ overdose หรือว่าเยอะเกินไปจะทำให้เรา nightmare หรือว่าจะทำให้เราฝันร้ายหรือบางทีไม่ได้ฝันร้ายแต่ว่าฝันเป็นจริงเป็นจังเหมือนเราเนี่ยเอาตัวเองเข้าไปต่อสู้อยู่ในความฝันนะคะ จะยิ่งทำให้เราเนี่ยรู้สึกเหนื่อยแล้วก็หลับไม่สนิทมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นคำถามเป็นที่มาของคำตอบค่ะ คือทานได้แต่ต้องอยู่ในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ